สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่หนอนหนัง Channel ผู้กำกับเหนื่อยมากเบื่อมากกับ Squid Game ก่อนอื่นต้องบอกกับคนที่ยังไม่รู้ก่อนนะครับว่า Squid Game เนี่ยมันคือซีรีส์ที่แรกเริ่มเดิมทีครับผู้กำกับเขา create ขึ้นให้มันแบบเหมือนซีซั่นเดียวจบประมาณนั้นคือไม่ได้มีความคิดที่จะสร้างภาคต่ออะไรนะครับซึ่งในภาค 2 ที่เรากำลังจะได้ดูกันเนี่ยมันเกิดจากการต่อยอดจากความสำเร็จอย่างล้นหลามใน Squid Game ซีซั่นแรกซึ่งตัวผู้กำกับฮวังดงฮยอกใช้เวลายาวนานกว่า 10 ปีนะครับพร้อมแรงกายแรงใจทั้งหมดในชีวิตของเขากว่าจะได้มาเป็น Squid Game ที่ใครหลายๆคนชื่นชอบ
ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ ชีวิตกำลังแย่จนถึงขีดสุด
ต้องบอกว่า Squid Game ถือเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่ สร้าง ปรากฏการณ์ให้ Netflix เยอะมาก Squid Game ไม่ใช่ดังแค่ในภาคพื้นเอเชียหรือภูมิภาคหนึ่งเท่านั้น Squid Game โด่งดังไปทั่วโลกนะครับผู้คนทั่วโลกต่างชื่นชอบและให้การชื่นชมว่านี่คือซีรีส์น้ำดีอีกหนึ่งเรื่องของ Netflix ณ ตอนนั้นเนี่ยใครหลายๆคนถึงกับพูดกันว่าแบบสาเหตุที่ผมยังต่อสมาชิก Netflix อยู่ก็เพราะมี Squid Game นี่แหละครับ <laughs> ได้ไหมสารภาพมาตอนนั้นมีใครรู้สึกงี้มั่ง Squid Game ถือเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบด้วยนะ ตอนนั้นก็จบแบบเหมือน มันจะพูดว่าจบเคลียร์ก็ได้ หรือจริงๆแล้วถ้าจะมองให้มันแบบว่าเอ้ยยังมีส่วนที่ยังมันไม่เคลียร์หรือมันค้างเติ่งก็ได้นะครับแต่ว่ามีหลายครั้งนะครับที่ซีรีส์ฝั่งเกาหลีหรือภาพยนตร์ฝั่งเกาหลีเนี่ยก็มักจะชอบจบแบบนี้กันนะครับคือจบให้มันค้างๆเอาคนดูเป็น cliffhanger อะไรอย่างเงี้ยนะตัวฮวังดงฮยอกเริ่มต้นเขียน Squid Game ในซีซั่นแรกนะครับจากปัญหาทางด้านการเงินของตัวเองในช่วงชีวิตหนึ่งรวมถึงความไม่เท่าเทียมกันของชนชั้นที่สามารถพบได้ทั่วไปในเกาหลีใต้ซึ่งในตอนแรกเนี่ยบทถูกเขียนเสร็จไปตั้งแต่ปี 2008 แล้วนะครับแต่ตัวผู้กำกับฮวังดงฮยอกเนี่ยก็ได้เอาไปเสนอกับสตูดิโอต่างๆแต่ว่าไม่มีที่ไหนสนใจบท Squid Game ของเขาเลยจนกระทั่งมาปี 2019 Netflix ได้ลงทุนขยายตลาดไปในต่างประเทศส่งผลให้ Squid Game คือหนึ่งในซีรีส์ที่ได้รับการผลิตภายใต้ Original Netflix จนสามารถต่อยอดและผลิตออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันเมื่อเดือนกันยายนปี 2021 และ Squid Game ก็ได้กลายเป็นซีรีส์ที่มียอดผู้รับชมสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของ Netflix มันมีข่าวที่ บันทึกไว้นะครับว่าซีรีส์ Squid Game เนี่ยคือซีรีส์ที่มียอดผู้รับชมทั่วโลกสูง ที่สุดในประวัติศาสตร์ Netflix ซีรีส์หลายๆเรื่องบางครั้งก็อาจจะมียอดผู้ชมสูงถูกไหมครับอย่างแบบซีรีส์บ้านเราซีรีส์ไทยใช่ไหมซีรีส์ไทยบ้านเราหรือละครไทยบ้านเราภาพยนตร์ไทยอะไรอย่างเงี้ยบางที ก็มียอดผู้ชมสูงเช่นกันแต่ว่ามันก็จะสูงในบ้านเราภูมิภาคเอเชียอะไรอย่างนี้ของซีรีส์ฝรั่งหลายๆเรื่องก็มีเช่นกันแบบนั้นนะครับอย่างแบบสูงในบ้านเขาแต่บ้านเราไม่ค่อยได้รับการนิยมเท่าไหร่แต่ Squid Game นั้นต่างออกไปก็คือทุกคนทุกประเทศทั่วโลกดู Squid Game ส่งผลให้ Squid Game นะครับเป็นซีรีส์ที่มียอดผู้ชมสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของ Netflix ในการให้สัมภาษณ์หนึ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจสร้างภาคต่อของ Squid Game ผู้กำกับฮวงดงฮยอกบอกว่าพูดตามตรงตอนที่ผมเริ่มทำซีซั่นแรกเนี่ยผมไม่ได้มีแผนหรือความคิดที่จะสร้างซีซั่นต่อๆไปเลยเพราะปกติแล้วในเกาหลีไม่ค่อยมีซีรีส์หลายซีซั่นสักเท่าไหร่นะและเพราะว่าซีซั่นแรกมันมีความต้องการที่สูงมากผมเลยไม่คิดว่าตัวเองจะมีความมั่นใจมากพอที่จะทำงานกับมันต่อได้โดยที่ผมจะสามารถเป็นทั้งนักเขียนผู้กำกับและผู้สร้างในเวลาเดียวกันตลอดทั้งซีซั่นจากบทสัมภาษณ์ของฮวังดงฮยอกนะครับพูดไปในทิศทางที่ว่าเขาอะตั้งใจมากนะครับเขาตั้งใจมากในการเขียนบทเรื่องราว Squid Game ออกมามันก็เป็นเหมือนผลงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เขาตั้งใจใส่เรื่องราวของตัวเองเข้าไปในช่วงชีวิตหนึ่งของฮวังดงฮยอกเขาได้ประสบปัญหาเรื่องการเงินอะไรเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนตั้งคำถามนะว่าเอ๊ะถ้ามี เกม ที่จะต้องเล่นแล้วเหมือนกับที่จะต้องเสี่ยงชีวิตนะครับแต่ถ้าสมมุติคุณชนะเกมนั้นแล้วแบบได้เงินรางวัลมหาศาลอะไรอย่างเงี้ยพลิกชีวิตได้เลยตัวเขาจะทำไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต่อยอดจากไอเดียพวกนี้ครับแล้วก็บวกรวมกับสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเขาภายในแบบสังคมเกาหลีใต้ที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องความไม่เท่าเทียมเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบวกรวมกันเป็นไอเดีย Squid Game เขาตั้งใจมากๆนะครับในซีซั่นแรกแต่ด้วย position ของตัวฮวังดงฮยอกเองเนี่ยเขาบอกว่าในเกาหลีใต้ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะเป็นซีรีส์ที่เล่าซีซั่นหนึ่งจบปั๊บแล้วก็จบนะครับไม่ได้แบบเป็นซีรีส์ยาวๆเหมือนของทางฝรั่งหรือเหมือนของซีรีส์จีนอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวฮวังดงฮยอกนะครับตอนที่เขาคิด Squid Game เขาก็คิดให้มันเหมือนแบบ perfect แล้วก็เหมือนเป็นผลงานชิ้นหนึ่งหนึ่งซีซั่นจบเราก็คิดแค่นั้นเขาเลยรู้สึกกับการประสบความสำเร็จของ Squid Game ว่าแบบเขาไม่ค่อยมั่นใจเลยนะตอนนี้ว่าถ้าเขาต้องทำซีซั่น2ต่อเนี่ยเขาจะไหวไหมมันเหมือนเกิดคำถามในตัวเขาครับว่าเขาจะไหวป่ะนะเขาจะรับกับแรงกดดันไหวไหมเพราะว่า Squid Game คือซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ตามมาแน่ๆกับการประสบความสำเร็จนั้นคือแรงกดดันทุกด้านคือตัว Squid Game เนี่ยตัวฮวังดงฮยอกเป็นคนเขียนเองเป็นคนกำกับเองนะครับแล้วมันเหมือนเป็นลูกของเขาที่เขาสร้างมาตั้งแต่ศูนย์เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าการสร้างภาคต่อครั้งนี้เขาต้องนั่งแท่นเขียนเองกำกับเองแล้วก็เป็นผู้สร้างในเวลาเดียวกันเนี่ยมัน เขาจะไหวไหมก็ไม่รู้นะครับมีข่าวลือออกมาว่าฮวังดงฮยอกเนี่ยเครียดมากจากการกำกับ Squid Game ในซีซั่นแรกเขาเครียดจนถึงขั้นที่ว่าฟันของเขาหลุดไป6ซี่จนในเวลาต่อมานะครับสำนักข่าว BBC ก็ได้มีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์ฮวังดงฮยอกถึงกองถ่าย Squid Game ซีซั่น2เกี่ยวกับข่าวเมาส์เรื่องความเครียดของเขาตรงนี้ตัวฮวังดงฮยอกบอกว่าไม่จริงนะ ตอนนั้นเนี่ย มีประมาณสัก 8-9 ซี่ต่างหากล่ะพร้อมกับหัวเราะและสาเหตุที่ทำให้ฮวังดงฮยอกตัดสินใจกลับมากำกับ Squid Game ในซีซั่น2ต่อนั่นก็คือเรื่องเงินตัวฮวังดงฮยอกพูดถึงมุมนี้เอาไว้ว่าแม้ว่าซีซั่นแรกจะประสบความสำเร็จไปทั่วโลกอย่างมากแต่พูดตามตรงผมไม่ได้รับเงินจากมันมากเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยการทำซีซั่น2มันก็จะช่วยชดเชยในความสำเร็จตรงนี้ของผมได้และเรื่องราวมันก็ยังไม่จบคือมันมีข่าวเมาส์กันนะครับตอนที่ Squid Game ได้ทำซีซั่นต่ออะไรเงี้ยครับเขาเมาส์กันลงกันว่าเฮ้ยได้ข่าวว่าฮวังดงฮยอกเครียดมากเลยนะตอนซีซั่นแรกอะเครียดถึงขั้นแบบฟันร่วงเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีรายละเอียดชัดเจนนะว่าร่วงยังไงแบบกำกับอยู่ดีๆร่วงเป็นใบไม้ร่วงหรือเปล่า <laughs> แต่ข่าวเขาลงไว้แบบว่าจากความเครียดนะครับทำให้ฟันร่วงเครียดจนฟันร่วงอะไรประมาณนั้นทางสำนักข่าว BBC เขาก็ได้แบบเหมือนตอนซีซั่น2เงี้ยเขาได้เข้าไปนะเบื้องหลังกองถ่ายอะไรเงี้ยไปสัมผัสเข้าไปดูว่าเป็นอย่างไรไปทำข่าวด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ได้มีโอกาส ถามและพูดคุยกับฮวังดงฮยอกในหลายๆเรื่องไอ้เรื่องฟันร่วง6ซี่เครียดจนฟันร่วงเนี่ยทางสำนักข่าว BBC เขาก็ลงเอาไว้ว่าฮวังดงฮยอกบอกเอาไว้ว่าแบบข่าวมั่วไม่ใช่6ซี่ที่ไหน 8-9 ซี่ต่างหากอะไรเงี้ย <laughs> นะครับซึ่งเรื่องการตัดสินใจกำกับซีซั่น2ของฮวังดงฮยอกเป็นเรื่องเงินนะเขาพูดเป็นในคล้ายๆกับว่าการตัดสินใจทำซีซั่น2ถึงแม้ว่ามันจะเครียดและมันกดดันในตัวเขามากก็ตามนะครับแต่เขาทำเพื่อตัวเขาเองเขาทำเพื่อชดเชยในส่วนที่เขารู้สึกว่าเขาสมควรจะได้รับมันจากการเป็น ผู้ให้กำเนิด Squid Game อะไรประมาณนั้นสำหรับผมอะครับการตัดสินใจ ทำภาพยนตร์สักเรื่องหรือซีรีส์สักเรื่องหนึ่งโดยที่มีปัจจัยเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ ผิดหรือน่าตำหนิอะไรขนาดนั้นผมว่าส่วนที่พวกเราโฟกัสตอนนี้มากกว่าคือเนื้อเรื่องใช่ไหมเรื่องในซีซั่น2จะเป็นอย่างไรเข้มข้นกว่าไหมนะครับเราโฟกัสเรื่องนั้นมากกว่าและจริงๆไอ้โฟกัสตรงนี้แหละครับมันก็คือเรื่องที่ฮวังดงฮยอกเขาบอกมาตั้งแต่ต้นว่ามันคือความคาดหวังของคนดูครับที่คาดหวังเห็นความสนุกเหมือนเคยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องยากของคนทำงานนะครับด้วยการที่ฮวังดงฮยอกไม่ได้คิดว่า Squid Game จะประสบความสำเร็จขนาดนี้และตัวเขาเองก็เต็มที่กับ Squid Game ซีซั่นแรกมากๆแบบไม่กักส่งผลให้ตัวละครใน Squid Game ซีซั่น1เนี่ยตายไปเกือบหมดฮวังดงฮยอกต้องรับภาระหนักมากในการที่จะต้องต่อยอดเรื่องราวที่ค้างไว้ของซองกีฮุนหรือผู้เล่น 456 และในเวลาเดียวกันเขาก็ต้องสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมา1ชุดเพื่อบอกเล่าภาคต่อในครั้งนี้พร้อมกับเกมใหม่ที่แฟนๆทั่วโลกต่างตั้งความหวังเอาไว้สูงลิ่ว ว่ามันต้องสนุกขึ้นและเข้มข้นขึ้น ความกดดันตลอด 3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มสร้าง Squid Game Season 2 เขาบอกว่ามันเยอะมากกว่าตอนที่เขาทำ Squid Game ภาคแรกเยอะมากๆ ส่งผลให้ฮวังดงฮยอกนั้นเครียดหนักและรู้สึกมองโลกในแง่ร้ายมากขึ้นฮวังดงฮยอกบอกว่าในปัจจุบันทุกที่เต็มไปด้วยสงคราม การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ความขัดแย้งไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนรวยหรือคนจนอีกต่อไป แต่มันเกิดขึ้นอย่างเข้มข้นระหว่างคนต่างรุ่นต่างเพศ และต่างฝ่ายการเมือง เส้นแบ่งใหม่กำลังถูกขีดขึ้น เราอยู่ในยุคของเรา ที่กำลังต่อสู้กับพวกเขาใครถูก หรือใครผิดล่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้กำกับหลายคน ต้องประสบกับมันนะครับ คือมันมีคำพูดคำพูดหนึ่งของคนทำงานนะครับ ที่เขียนเรื่องเล่าเรื่องหรือผู้กำกับ หลายๆท่านเขาก็ให้นิยามการทำหนังสักเรื่องหนึ่งหรือการที่จะต้องเล่าเรื่องไหนสักเรื่องหนึ่งว่าเราจะต้อง กีกมันมากๆเราจะต้องเอาตัวลงไปคลุกกับมันเราจะต้องเอาตัวลงไปหมกมุ่นอาชีพผู้กำกับเป็นอาชีพที่จำเป็นจะต้องหมกมุ่นเราทำหนังเกี่ยวกับการเมืองเราก็ต้องเข้าใจถูกไหมครับการทำหนังด้วยความไม่เข้าใจสุดท้ายมันก็จะออกมาเป็นเรื่องราวที่บอกเล่าผ่านบุคคลที่ไม่รู้จริงบอกเล่าแล้วมันหลวมๆสุดท้ายก็ไม่เป็นที่สนใจสุดท้ายก็ออกมาไม่สนุกไม่ดีก็ว่ากันไปแต่ว่าเบื้องต้นหน้าที่ของผู้กำกับคือต้องหมกมุ่นกับเรื่องราวนั้นๆเราจึงเคยได้ยินนะครับว่าผู้กำกับบางคนเขาจะมีช่องที่เขาไม่อยากทำ เพราะทำแล้วเขาต้องหมกมุ่นคืออย่างเช่นถ้าสมมุติคุณอยากจะเล่าเรื่องสักเรื่องนึงเขียนเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนชอบเรื่องรักแต่วันดีคืนดีมันมีหนังฆาตกรรมฆาตกรหนังปั่นประสาทที่คุณชอบขึ้นมาอยู่ดีผุดขึ้นมาสักเรื่องนึงแล้วคุณจะทำมั่งเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ทางหรือมันไม่ใช่แนวหรือคุณไม่ได้ชอบมันจริงๆเนี่ยการที่คุณจะต้องเอาตัวเองไปหมกมุ่นกับเรื่องตรงนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่ทรมานมากนะครับซึ่งตัวผู้กำกับอย่างฮวังดงฮยอกก็เอาตัวเองลงไปหมกมุ่นอยู่ในข้อมูลต่างๆที่เขาต้องการใช้เพื่อทำ research ในการทำ Squid Game Season 2 ต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าแบบข้อมูลต่างๆเหล่านั้นมันเต็มไปด้วยแบบโหโลกเดี๋ยวนี้มองไปทางไหนก็มีแต่สงครามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเลวร้ายบรรยากาศของโลกดูเปลี่ยนไปกว่าแต่ก่อนนะครับความมั่นคงมั่งคั่งความขัดแย้งความแตกต่างของชนชั้นระยะห่างตรงนั้นเริ่มมากขึ้นความขัดแย้งรุนแรงมันไม่ใช่แค่เรื่องคนรวยคนจนต่างชั้นอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้แบบต่างรุ่น ก็ขัดแย้งแล้วต่างเพศก็เกิดความขัดแย้งเรื่องการเหยียดเพศเรื่องอะไรที่รุนแรงกว่าแต่ก่อนมากๆความขัดแย้งเรื่องต่างฝ่ายการเมืองอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแบบทุกอย่างมันดูเครียดมันดูแบบอึดอัดกดดันผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ฮวังดงฮยอกอะครับในช่วงที่กำลังกำกับ Squid Game Season 2เนี่ยเขาดูเครียดเขาดูอึดอัดกดดันกับมันมากตลอดการสัมภาษณ์ทางสำนักข่าว BBC ก็ได้มีโอกาสเดินชมบรรยากาศในกองถ่ายของ Squid Game Season 2 ด้วยนะครับทางสำนักข่าว BBC บอกว่าบรรยากาศมันเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับแต่มันช่างขัดแย้งกับสีหน้าของผู้กำกับที่ดูสิ้นหวังฮวังดงฮยอกให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ว่าตอนที่ทำซีรีส์เรื่องนี้ผมถามตัวเองอยู่ตลอดเลยนะ ว่ามนุษย์อย่างเรามีสิ่งที่จำเป็นในการพาโลกนะตอนเนี้ย ออกจากเส้นทางที่ตกต่ำแบบนี้ได้ไหมพูดตามตรงนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือผมได้มีโอกาสไป research ข้อมูลชุดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับอาชีพผู้กำกับในประเทศเกาหลีใต้ซึ่งอาชีพผู้กำกับในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยจะมี position หนึ่งที่คล้ายๆกับบ้านเรามันจะ feeling ให้ความรู้สึกเหมือนซื้อหวยในระดับหนึ่งคือผู้กำกับเป็นอาชีพที่ไม่ใช่คุณต้องการที่จะแบบโอ้ผมจะเป็นผู้กำกับร่ำรวยโด่งดังมีชื่อเสียงผมจึงตัดสินใจมาเป็นผู้กำกับครับซึ่งอาชีพผู้กำกับอะครับไม่ใช่อาชีพอะไรที่จะ make sure ว่ามาทำแล้วคุณจะได้แบบนั้นมีผู้กำกับ จำนวนน้อยมากนะครับที่ประสบความสำเร็จแล้วได้สิ่งเหล่านั้นซึ่งถ้าเทียบกับปริมาณผู้กำกับทั้งหมดภายในประเทศเกาหลีใต้เองภายในประเทศไทยบ้านเราเหมือนกันเนี่ยผู้กำกับที่ประสบความสำเร็จมีแค่ เปอร์เซ็นต์แค่แบบหลักหน่วยครับจากผู้ปริมาณผู้กำกับภายในประเทศเทียบเป็นจาก 100% มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมากระหว่างที่ผม research ข่าวเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเห็นข่าวนะครับเกี่ยวกับ ผู้จัดตรงนั้นบริษัทนู่นนี่พูดถึง สภาพความเป็นอยู่หรือว่า position ของผู้กำกับภายในค่ายต่างๆเขาบอกว่ามีผู้กำกับหลายคนมากนะครับที่ ทำงานพาร์ทไทม์ ก็คือกำกับหนังคือกำกับตาม passion แล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยผู้กำกับบางคนเนี่ยกำกับหนังเสร็จก็ช่วงว่างไม่มีหนังให้กำกับหรือไม่มีเรื่องให้เล่าเงี้ยก็ไปทำงานที่โกดังขนของมั่งทำงานขับแท็กซี่มั่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เป็นเรื่องที่จะสามารถพบเห็นได้ปกติก็คือในเกาหลีใต้ครับใน position หนึ่งเนี่ยเขามองว่าอาชีพผู้กำกับเป็นเหมือนตำแหน่งงานตำแหน่งหนึ่งเท่านั้นแหละที่ต้องทำงานภายใต้การรับผิดชอบที่สูงเท่านั้นเองและแน่นอนนะครับเหมือนผู้กำกับทุกๆคนฮวังดงฮยอกได้ถูกถามถึงผลงานเรื่องอื่นๆต่อจาก Squid Game ว่าพวกเรามีโอกาสที่จะได้เห็นมันไหมฮวังดงฮยอกตอบคำถามนี้ว่าผมเหนื่อยมากเหนื่อยมากจริงๆผมต้องบอกว่าผมเบื่อ Squid Game สุดๆผมเบื่อกับการต้องทำอะไรบางอย่างและโปรโมทอะไรบางอย่างเยอะแยะมากมายไปหมดผมเลยยังไม่ได้คิดถึงโปรเจกต์ต่อไปเลยในตอนนี้ผมคิดแค่ว่าอยากจะไปที่ไหนสักแห่งไปเกาะห่างไกลและใช้เวลาว่างของตัวเองโดยไม่ต้องโทรหา Netflix เลยก่อนจะส่งท้ายด้วยการพูดหยอกเย้าแบบติดเล่นว่าแต่ต้องไม่ใช่เกาะ Squid Game นะผมว่าบางทีเนี่ยการแสดงออกของฮวังดงฮยอกอาจจะไม่ใช่ความอกตัญญูดังแล้วหยิ่งหรือวัวลืมตีนอะไรเทือกๆนั้นนะครับแต่ตลอดการที่ผมนั่ง research ข้อมูลเกี่ยวกับตัวผู้กำกับฮวังดงฮยอกกับโปรเจกต์ Squid Game ภาคต่อของเขาเนี่ยผมสัมผัสได้ถึงความกดดันอันล้นหลามความคาดหวังของคนดูที่เยอะ มากๆไหนจะความคาดหวังจาก Netflix ที่ สูงมากๆทุกคนต่างก็คาดหวังเห็น Masterpiece อีกครั้งหวังให้มันออกมาสนุก อีกครั้งทำเงินเป็นกอบเป็นกำสร้างปรากฏการณ์ Talk of the Town เป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกอีกครั้งบางทีผมว่าเราอาจจะต้องหันมามองอีกมุมและตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าความกดดันทั้งหมดเนี้ยที่ผู้กำกับอย่างฮวังดงฮยอกต้องแบกรับมันมากเกินกว่าคนคนหนึ่งที่จะรับไหว หรือไม่ผมรู้สึกเข้าใจนะรู้สึกเข้าใจกับคนที่อาจจะ เสพข่าว จากส่วนหนึ่งนะครับเหมือนปริมาณข่าวมันมีอยู่ประมาณ 100% อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีการแบบนำเสนอข่าวเพียงยกเหมือน 10% หรือ 20% ของส่วนหนึ่งของข่าวออกไปนำเสนออะไรอย่างเงี้ยส่งผลให้มีคนดูหลายๆคนเนี่ยเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีอันนี้ผมเข้าใจได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์มันเป็นยังไงพอเข้าใจได้แต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ คุณเชื่อป่ะ ตลอดการหาข้อมูลทั้งหมดการทำรีเสิร์ชทั้งหมดนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมรู้สึกว่าทุก มุมของการให้สัมภาษณ์ของฮวังดงฮยอกไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนก็ตามอ่ะ มันเต็มไปด้วยความเครียดมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่มีความสุขอึดอัดกดดันมันเต็มไปด้วยความคาดหวังที่ถาโถมใส่เขาอ่ะคนดูคอมเมนต์หรืออ่านข่าวในมุมต่างๆของโซเชียลต่างคาดหวังว่าแบบ ต้องเป็น masterpiece อีกครั้งต้องสนุกนะต้องให้ได้เท่าเดิมหรือไม่ก็อย่าให้น้อยกว่าเดิมถ้ามากกว่าเดิมได้ยิ่งดีในขณะที่ตัว Netflix อะครับโถมโปรโมทหนักมากๆในทุกๆสื่อและทุกๆแพลตฟอร์มจากความสำเร็จของ Squid Game ซีซั่นแรกนะครับมันก็ไม่แปลกแหละที่ Netflix เขาจะรู้สึกว่าแบบมั่นใจมากๆว่า Squid Game Season 2 ทุกคนจะให้การตอบรับเป็นอย่างดีเขาจึงทุ่มโปรโมทในทุกๆภูมิภาคเราจะเห็นได้จากข่าวนะครับบ้านเราก็มีให้เห็นนะครับมีการสร้าง หุ่นโกโกวาตัวเบอเริ่มเพื่อไปโปรโมทที่นั่นที่นี่มีโอ้โหการโปรโมทเยอะมาก Netflix มั่นใจและทุ่มสุดตัวในโปรเจกต์ Squid Game ครั้งนี้สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวฮวังดงคยอกคือความกดดันทั้งหมดจากทั่วทุกมุมโลกมันลงไปที่ผู้ชายคนเดียวส่งผลให้ตลอดระยะเวลาที่ผมเห็นข้อมูลของฮวังดงฮยอกที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ Squid Game เนี่ยมันโอ้โหเต็มไปด้วยความอึดอัดผม research ข้อมูลไปก็อึดอัดไปคุณเชื่อไหมหนึ่งไทม์ไลน์ที่เห็นได้ชัดเลยคือ Squid Game ซีซั่นแรกอ่ะมันเป็นเหมือนเขาเรียกไงเหมือน passion ส่วนตัวที่เขาอยากทำอ่ะนะเขาก็ใช้เวลาเขียนกับมันนานตามข่าวบอกว่าแบบเป็นหลัก10ปีเลยนะหลัก10ปีเลยนะครับ research จาก ชีวิตตัวเองข้อมูลรอบตัวอะไรเงี้ยเขียนเป็นเกมอะไรเงี้ยเขาใช้เวลาปั้นมันเป็น10ปีแต่ว่าพอซีซั่น1ประสบความสำเร็จเนี่ยมาต่อยอดสู่ซีซั่น2เนี่ยใช้เวลาไม่ถึงครึ่งนะครับเพียง3ปีเท่านั้น บทเสร็จพร้อมถ่ายถ่ายเสร็จพร้อมฉายเพราะฉะนั้นไอ้ความคาดหวังที่สูงลิ่วของผู้คนทั่วโลกและจาก Netflix เองด้วยเนี่ยมันเลยรวมกันเป็นก้อนความกดดันก้อนใหญ่มหึมาลงใส่ผู้กำกับฮวังดงฮยอกที่เขากำลังแบก ก้อนความหวังก้อนนี้อยู่ซึ่งตามข้อมูลกล่าวว่าในครั้งแรกที่เริ่มสตาร์ทโปรเจกต์ Squid Game Season 2 นะครับฮวังดงฮยอกตั้งใจที่จะสร้างมันเป็นเหมือนเรื่องราวให้เป็นซีซั่นเดียวจบคือซีซั่น2จบแล้วแต่เมื่อเขาเริ่มเขียนบทจนกระทั่งเขียนมันเสร็จฮวังดงฮยอกพบว่าตัวเรื่องนั้นยาวเกินไปถ้าจะแบ่งมันให้เป็นตอนที่จะบอกเล่าในซีซั่นเดียวให้มันจบเนี่ยมันจะมีจำนวนตอนที่เยอะเกินความจำเป็นเขาเลยตัดสินใจที่จะหั่นแบ่ง Squid Game ในซีซั่น2เดิมให้แบ่งออกเป็น Squid Game ซีซั่น2และซีซั่น3ถึงจะเหมาะกว่าจากสัมภาษณ์ของฮวังดงฮยอกนะเขารู้สึกว่า ปกติแล้วซีรีส์ของทางฝั่งเกาหลีส่วนใหญ่แล้วจะมีจำนวนตอนที่ไม่ได้เยอะมากแบบเหมือน ซีรีส์จีนอย่างนี้โคตรเยอะเลยใช่ไหม <laughs> ซีรีส์จีนโคตรเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าซีรีส์บางเรื่องของต่างประเทศมันจะมีจำนวนตอนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่า Squid Game ซีซั่น1มันมีกี่ตอนเองอะมันไม่ถึง10ตอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าแบบถ้าแบบซีซั่น2ที่เขาเขียนเนี่ยเส้นเรื่องมันเยอะอะมันเยอะมันเป็นการต่อยอดใช่ไหมเรื่องราวของซองกีฮุนหมายเลข456ที่ยังไม่จบอีก feeling เหมือนแบบ มีติด revenge ล้างแค้นหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น position ที่456ต้องการจะเอาคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำให้เนื้อเรื่องมันเยอะเขาก็เลยรู้สึกว่า ถ้าจะทำให้ซีซั่นเดียวจบตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกอะซีซั่น2มันจะเยอะกว่าซีซั่นแรกมันจะ เกินไปมันดูเกินเหมาะสมเขาก็เลยหั่นเรื่องหั่นไม่หั่นผมไม่ติดนะครับรอดูเท่านั้นเองแหละว่าเป็นอย่างไรเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเขาออกมาบอกอย่างเงี้ยแสดงว่าเราก็ set up ชัดเจนนะว่าแบบเฮ้ยเรื่องราวที่มันต่อยอดจากซีซั่น1เนี่ยมันจะเป็นเหมือนซีรีส์ยาว2ซีซั่น คล้ายๆอย่างนั้น ซึ่งตามกำหนดการเบื้องต้นนะครับ Squid Game Season 2เนี่ยจะสามารถรับชมได้วันที่ 26 ธันวาคม เวลาประมาณบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป จะดูได้แบบรวดเดียว 7 ตอนเลยนะ มีพากย์ไทยด้วยครับ แล้วก็ตามกำหนดการคร่าวๆของซีซั่น3เนี่ยก็คือปีถัดไปเลยนะปีหน้าปี 2025 นะครับเรื่องเวลายังไม่ได้มีกำหนดการออกมาชัดเจนนะครับแต่เขาวางเป้าไว้แบบนั้น ซึ่งกำหนดการในซีซั่น3เนี่ยก็ต้องอาจจะต้องรออัปเดตอีกทีนะว่าเอ้ยจะในปี 2025 ตามที่วางเอาไว้ไหมหรือมีการเลื่อนหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวว่ากันนะครับอัปเดตข่าวไปเรื่อยๆ